Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ Support ผู้หญิงคู่นี้ได้ไหมฮะ
Take love. ล่อนจนแบบไกลมาก รอบโลก จะเอาอีกรอบอะคะ ก็ยอมได้
เออ
Take
นี่มีถึงขนาดแบบว่าร้อง Caltex TechRon จนแบบว่าเขามีเก็บไปฝันบ้างไหมครับแบบละเมอออกมาฮะหลิงหลิงครับ เขามีไปละเมอบ้างไหม พี่หลิงครับเกมนี้กติกามันเข้าใจยากพี่หลิงทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนได้ไหมฮะ
คือจะให้พี่หลิงร้องให้ได้เลยใช่ไหมครับ ก็พี่หลิงบอกพี่หลิงเขินไงครับพี่วี
หรอแต่พี่วีไม่ get กติกาไงพี่วีอ่านเองยังไม่ get เลยอ่ะอยากดูเป็นตัวอย่างก่อนนะน้องออม ช่วยอ้อนพี่หลิงให้พี่วีหน่อยแทนพี่วีหน่อย พี่หลิงได้ไหมหนึ่ง
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามมา
ได้ค่ะ มา Take ประมาณนี้ ประมาณนี้
1 2 3
Take ลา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  ลา
บ่าวสาวบ่าวสาว
ลาลา ลาลา
บ่าวสาว คุณพัน
เราโดนคุณพันช์เล่นกลับแล้วค่ะ
ใช่ครับผม
หลังจากที่เราแกล้งทุกคนมานานเราโดนเขาแกล้งกลับแล้ว
เปิดเผยอาชีพที่แท้จริงของคุณมาว่าคุณคือบาทหลวง